หกราศีเปิดทรัพย์รับโชคใหญ่จะเป็นราศีไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ เข้าสู่โหมดแห่งการลุ้นโชคกันแล้วนะครับว่าใครจะดวงดีช่วงต้นเดือนมิถุนายนวันนี้ครับเราจะมาเคลียร์ชัดครบจบในคลิปนี้กันเลยครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎครับเดือนนี้มีข่าวดีหลายเรื่องครับซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การงานครับที่เคยถูกยกเลิกโดนเอาเปรียบนะครับโดนเคลื่อนเลื่อนออกไปแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับก็จะเริ่มนะครับเดือนนี้เดินหน้าแบบเต็มกำลังแล้วนะครับถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเยอะนะครับรายรับบางครั้งเนี่ยยังมาล่าช้าแต่คราวดีครับในเรื่องของความสำเร็จและเรื่องของโชคลาภเพราะจังหวะดวงจะส่งผลดีในช่วงต้นเดือนนี้นะครับดาวโชคลาภครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่เรือนสุภะความสำเร็จในเรื่องของโชคจะมาเยือนราศีของคุณแล้วครับสื่อนำโชคครับก็ลองพิจารณาดูครับสุภะแปลว่าสถานที่ไกลๆช่วงนี้ถ้าคุณเดินทางไกลไปต่างประเทศนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับตั๋วเครื่องบินหรือที่นั่งของคุณนะครับตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคหรือถ้าใครกำลังจะไปไหว้พระนะครับในสถานที่สูงๆก็ลองพิจารณาดูครับเลข เซียมซีนะครับธูปมงคลเทียนมงคลอะไรก็ตามเนี่ยครับจะทำให้คุณมีโชคแบบฉับพลันกันเลยทีเดียวครับสีโชคดีที่จะเสริมความเฮงของคุณคือสีชมพูสีขาวสีเทาเลขโชคดีของคุณคือเลขสาม สอง เก้าครับแนะนำทำบุญเสริมดวงไหว้พระแม่ธรณีครับที่สนามหลวงจะได้เสริมความมั่นคงนอกจากนี้นะฮะอันนี้สำคัญเลยครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอิละชาขาตละสาอิละชาขาตละสาสิบห้าจบครับ ในขณะที่ชาวครับขอคารวะจากใจจริงๆครับว่าดวงชะตาของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแล้วนะครับคุณสามารถก้าวข้ามผ่านอุปสรรคและปัญหาไปได้ด้วยดีครับเรียกได้ว่าหมดทุกข์หมดโศกกันเสียทีนะครับและจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะดวงเปิดของคุณซะด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าในเรือนการเงินของคุณนั่นหมายความว่าคุณจะมีเงินเข้ามาฉ่ำมากและจะมีโชคพุ่งชนแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับสื่อนำโชคครับลาภะกระดุมพระก็ลองพิจารณาตัวเลขเกี่ยวกับทรัพย์สินของคุณ ซึ่งเกิดจากบัญชีธนาคารบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตตัวเลขเลขท้ายสามตัวทั้งหมดตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่เข้ามาเรียกได้ว่าเข้ามาแบบไม่คาดฝันกันเลยทีเดียวครับก็ลองพิจารณาดูนะครับรวมไปถึงรหัสตู้เซฟของคุณด้วยนะครับอันนี้ห้ามพลาดโดยเด็ดขาดครับสีโชคดีที่จะเสริมราศีเสริมดวงของคุณคือสีแดงสีเขียวครับเลขโชคดีของคุณคือเลขหนึ่งสี่ศูนย์นั่นเองนะครับแนะนำเสริมดวงครับไหว้พระแม่ลักษมีบ้างนะครับเพื่อเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวายี่สิบเอ็ดจบครับสำหรับผู้ที่เกิดราศีสิงห์ครับช่วงนี้ต้องบอกว่าดวงของคุณดีมากๆติดอันดับต้นๆนะครับในเรื่องของความโชคดีคุณเป็นราศีที่ช่วงนี้ครับทำอะไรก็ มีแต่รุ่งติดจรวดครับโดยเฉพาะความสำเร็จในหน้าที่การงานมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและที่สำคัญครับรายได้ก็มีเข้ามาแถมยังมีโชคพุ่งเข้าใส่ด้วยครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรในเรือนกัมมะนั่นหมายความว่าคุณจะมีโชคเกี่ยวข้องกับเรื่องหน้าที่การงานคุณอาจจะได้หยิบโปรเจกต์ใหม่ๆโปรเจกต์ใหญ่ๆในช่วงนี้ครับแน่นอนครับหากใครชอบลุ้นตัวเลขก็ลองพิจารณาดูนะครับจะเป็นตัวเลขสถานที่ทำงานที่อยู่อาศัยของคุณเลขบัตรประจำตัวพนักงานของคุณเลขเบอร์โทรศัพท์ออฟฟิศของคุณล็อกโซนนะครับที่ตั้ง ที่ทำงานของคุณตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสีโชคดีของคุณคือสีเขียวสีส้มเลขโชคดีของคุณคือเลขสี่ศูนย์ห้าแนะนำทำบุญเสริมดวงเติมน้ำมันตะเกียงครับจะได้มีความสว่างชีวิตจะได้รุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับอวิสุทนุสานุติอวิสุทนุสานุติหกจบครับเกิดราศีกุมครับต้องบอกว่าดวงของคุณครับดวงปังมากๆเลยนะครับช่วงนี้ครับถึงแม้ว่าคุณจะมีรายจ่ายเข้ามาทำให้คุณหนักอกหนักใจพออยู่บ้างครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับคุณยังมีรายรับเข้ามาและที่สำคัญครับจังหวะดวงแห่งโชคลาภโดดเด่นมากๆคุณจะมีโชคใหญ่เข้ามาเยือนหล่นทับแล้วนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะนะครับโคจรเข้าในเรือนปุตตะปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคปุตตะหมายถึงเด็กบุตรบริวารเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะมีข่าวดีกับคนที่อายุน้อยกว่าหรือบริวารของคุณนะครับใครต้องการลุ้นโชคเสี่ยงโชคก็ลองไปลุ้นจับกับคนอายุน้อยกว่านะครับหรือไปสถานที่เกี่ยวข้องกับเด็กครับเช่นสวนสนุกนะครับร้านเกมอะไรเงี้ยเป็นต้นจะทำให้คุณมีโชคแล้วก็ตัวเลขครับที่จะทำให้มีโชคครับก็ลองพิจารณาเลขที่เกี่ยวข้องกับบุตรบริวารของคุณนั่นเองตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณปังเฮงอย่างแน่นอนครับสีโชคดีที่เสริมความปังกับราศีของคุณครับคือสีดำสีฟ้าสีม่วงเลขโชคดีของคุณคือเลขแปดหกเจ็ดนั่นเองครับแนะนำครับทำบุญเสริมดวงบริจาคปัจจัยให้เด็กผู้ยากไร้หรือเด็กกำพร้าก็จะเป็นมงคลเสริมดวงชะตานอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับคะพุทธปันทูธรรมวะคะคะพุทธปันทูธรรมวะคะสิบสองจบครับในขณะที่ชาวราศีพิจิกครับจริงๆแล้วคุณเป็นราศีที่แหมต้องบอกเลยว่าขี้ลืมมากๆเลยนะครับบางคนบางท่านครับคิดว่าใช่คิดว่าชัวร์แคปหน้าจอเอาไว้แล้วครับดันพลาดมาตั้งหลายครั้งครับต้องบอกเลยว่าคุณเป็นสายเฉียดตัวพ่อตัวแม่เลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับจังหวะนี้ครับห้ามพลาดครับมีสมาธิตั้งสติดีๆเพราะว่าจังหวะดวงจะมีโอกาสได้โชคใหญ่แล้วนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนปัตตนิและก็เล็งราศีของคุณด้วยนั่นหมายความว่าโชคจะมาเยือนคุณแล้วนะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับกลุ่มตัวเลขที่เกี่ยวข้องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับคนรักหุ้นส่วนคู่ค้าคู่ครองตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณเกิดสิ่งดีๆตามมาอีกเพียบโดยเฉพาะเรื่องของความโชคดีครับ
สีโชคดีของคุณคือสีแดงสีเขียวเลขโชคดีของคุณคือเลขหนึ่งสี่ศูนย์ครับแนะนำเสริมดวงครับถวายเทียนครับจะได้เสริมพลังเติมความสำเร็จแบบลงตัวเลยนะครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับติหังจะโตโลทินังติหังจะโตโลทินังแปดจบครับ ผู้ที่เกิดราศีตุลครับต้องบอกว่าคุณเป็นราศีที่ผ่านอะไรมาตั้งมากมาย ชีวิตมีอุปสรรคติดขัดโดนมรสุมหนักๆมาก็เยอะ แต่ครั้งนี้ครับจังหวะดวงชะตากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี โดยเฉพาะดวงจะพลิกฟื้นครับช่วงต้นเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปครับ นอกจากนี้ครับดวงดาวแห่งโชค ดวงดาวแห่งความสำเร็จก็กำลังจะเข้าหาคุณแล้วครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรอยู่ในเรือนมรณะครับคำว่ามรณะในทางโหราศาสตร์แปลว่ามรดกนั่นเองได้โชคได้เงินจากความเป็นความตายนั่นเองครับ ก็ลองพิจารณาครับกลุ่มตัวเลขเหล่านี้ดูครับ ถ้าช่วงนี้ครับคุณได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยก็ลองพิจารณาเรื่องของตัวเลขห้องผู้ป่วย หรือตัวเลขหัวเตียง รวมไปถึงค่าใครช่วงนี้ไปงานศพนะฮะงานผู้ตายก็ลองพิจารณานะครับเรื่องของตัวเลขอายุวันเดือนปีเกิดของผู้ตาย หรือเลขฝาโลงจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับ สีโชคดีของคุณคือสีส้มสีดำสีแดงเลขโชคดีของคุณคือเลขห้าแปดหนึ่งแนะนำทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าขาวห่อศพครับจะได้แก้เคราะห์เสริมชะตาครับ นอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงนะครับวาโทโนอะมะมะวาวาโทโนอะมะมะวายี่สิบเอ็ดจบครับหากใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดบันทึกคลิปนี้เอาไว้ด้วยครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้โพสต์รับผลคำทำนายขอให้เป็นจริงครับ